เขารักเราบ้างไหมเอาชัดๆนะคะ The Moon ออกมานะคะ แล้วก็ Judgment ออกมาตามมาด้วย Queen เหรียญนะคะ ถ้าเกิดเขายังโสดนะคะ เขามองเห็นคุณเป็นตัวเต็งเลยนะคะ ว่าอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตเป็นศรีภรรยาเป็นศรีสามีอะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่ใบใหญ่ออกมาแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่โสดคุณไม่โสดนะคะ ความรู้สึกครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่รู้กันดีอยู่แก่ใจ ว่าเราต่างฝ่ายต่างไปต่อกันได้ลำบาก แต่ถามว่ามีใจไหมรักไหมเขาหวั่นไหวกับคุณมากมายนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของเขาไม่นิ่งไม่เที่ยงเลยนะ อาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือหวั่นไหวในเวลาที่ได้เจอหน้าคุณหรือเวลาที่ได้ใกล้ชิดกับคุณ แต่มันเหมือนกับว่า บางอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วเป็นไปได้ ถ้ายังโสดใช่เลยเขาชอบคุณค่ะ